สบายดีเห็นบ่เซียวเซียวผ้าลาดเซียวเวนเดินนี่เด้อเก็บมังเพ็ดให้เห็นบ่เนี่ยเซียวกระใจดีดีเก็บมังเพยดให้กันหน่อเห็นบ่เก็บมังเพ็ดให้เซียวกินยานแต่เซียวบ่ไ้กินเก็บให้นทางมะเขือมักเพ็ดกบพักผกปั้งพร้อมก่อนนะเก็บให้ให้ยูรีมีแหงเด้อเซียวเด้อฮาววยพอนให้โตให้โตอัน ค่าแข่งยังกระข้อให้เสวช่วงให้เสาเนี่ยเจ็บโลเกาก็ให้ดีเห็นบอมักเพชรนหนน้าแสบบอเนี่มักเพชดเซียวเด้อเนี่ยเด้อมักเพ็ดเซียวแวนอันนี้นะหน่วยน้อยๆนี่เพ็ดเซียวแวนเด้ออันนี้นะอยู่พลาดหลาดมันเก็บให้น้าแสบมักเพ็ดมันมากล่ายไล่เป็นส่วนมันปูไวมันตากไว้ตั้งไล่ละมากเทมากว่า มันไปใส่ฟาดโก้นะฟาดโก้ไปส่งให้มันมันก็เลยเก็บให้กินเห็นบอนนี่ไปแต่ละเฮือมันเก็บให้สุเทอหรอกเห็นบอนน้าเซลบอพี่น้องเอ,อ้ยพี่น้องเอ,อ้ยนี่พักเลยนี่เดอ้ออันนี้มันพักอันเนี้ยพักปังพักปังมักเครืออยู่นํากันนั้นเบิดเซียวเวียนออกห้อันนี้น่ะเรามันว่ามันเสียาใกล้ให้เรามัน นูนันเมีนยงก็แมวกินเมดปะมันนี่เห็นบอกมักเพชรเซียวเวนเด้อร์เ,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 น,เนี่ยเด้อนะเี่อันนี้มักเพชรอันเซียวดวงบานนาฟ้าเด้ออันนี้เดอ้อเห็นบอมักเพชรอันเซียวไม่ดวงบานนาฟ้าอันนี้ยคมุกขอบใจเซียวหลาย่คนได้กินมักเพชรเข้ามักเพชรได้กินเอาพักให้กิน เห็นบ hey, ่นี k, ่ตู <recess ed isolation> situação situação ้ต้วนกะเฮาะให้เมื่อวานนี่น่ะเห็นบ่นะแซ่บบ่นี่กับเฟ้อเบิ่งเด้เนาะเสี่ยวเนาะกะสิแซบเว้ยอันนี้มันผักอันนี้มันผักเด้นี่เด้อมื้ออื่นสิแกงกินดเสี่ยวเฮาสิแกงกินตอนซวยมื้ออื่นน่ะนบ่นี่ เนบอนนะเซบบอพักอะไรมักเพชรกันเลยเพชรกระเดงจึงคึ้งงามมงามเพชรเซียวเวียนมักเพชร,เ,พรเ,พเซยวเวยเยียวอันหน้าอันนี้มักเพชรอันเซียวมาเดอ้อเนี่ยเดอ้อมักเพชรเซียวมาบานันอันนั้นกันบันผ้าลาดคือกันเซียวไม่คาดนะเ็นบอนเนี่นยนะเซบบอนเนี่ย ของมันมันมีเป็นมะเพ็ดใหญ่มะเพ็ดมันมะเพ็ดน้อยนั่นแหละมันห้างน้อยใหญ่เห็นบอสนี่ยเดี๋ยวแยกออกแยกออกเห็นบอสเนี่ยข้องเซียวมาเห็นบอสมันน้อยใหญ่ข้องเซียวมาน่ะมะเพ็ดเพ็ดอ้วนอ้วนเพ็ดปลอมอันนี้ข้องเซียวแวนกอบใจไร้เด้อเซียว เซียวซามเซียวอันนี้ข้องเซียวบันนาฟ้าเนี่ยข้องเซียวไชบานนาฟ้าแล้วเอามาใจร่วมกันใจเอาเพชรแดงไว้ตากแเรามาเพชรดิบเอาไปกินเนบ่อันนี้ข้องเซียวดวงบันนาฟ้าเด้อเนยเซียวไม่ดวงเด้อขอบอกขอบใจหลายๆเด้อเซียวเด้อที่เอามาเพชรให้เซียวนี้กินเซียวนียบริบูบ่วมีดินสิปู ปุกกระบบเพชรเซียวนี่นะกระยอมแล้วหอบปุ๊กมะเพ็ดบบเพ็ดเดอ้อเซียวเดอ้อปุ๊กเรากินเป็นมันคิ้วๆจะซื้อเมันบบมีกินเพ็ดเลยหอบปุ๊กมะเพ็ดนะนั่นบอลนี่เอามารวม,ก,วมววกันข้องเซียวมาแดอข้องเซียวแวีนแดอแล้วก็ข้องเซียวดวงแดอมารวมกัน ใจอ้อกไว้ตากอันนี้นะตากไว้เห็ดกินมัเคุดแห้งเห็นบอลหนิน่าแซ่บบอลพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเสี่ยวเอาให้บมดใจยอนเสี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบอลมาแยกออกหล่ะนี่มัเคุดสีเขียวนี่เคุดสีแดงเดี๋ยวสีเขียวนี่ไว้กินสีแดงนี่สีตากเห็นบอลเนี่ยเสี่ยวเอ้ย ขอบมกขอบใจหลายๆลายเดอ้อพี่น้องเออเห็นเรากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันเซียวเด้อเเห็นบอกในข้องเซียวมาอันนี้นะเซียวไม่ขาดนะน่ะอยู่พลาดนะั่นนะได้กินตลอดข้องเขานะ่ะเขาปูกมกเพชรเพ็ดดีบันเฮาปุกแล้วมันโบเพชดมันมันคิวมันบบมีกินเพชดเลยอันนี้แท้กินนี้ตบหูมิงมิงไปแล้วอันนี้นะเพชดแท้เพ็ดว่า องเพชรอันนี้นี่นะข้องเซียวมาในก็เพชรบักดีดีหน่วยใหญ่หนวยงามหน่วยใหญ่เดเฮอันนี้นะหนวยอบวบอันนี้นะของเซียวมาล่ะเดเแกอกอกเป็นซีเขียวซี่เลเอาไว้ตากยามันเน่าต้องแยกมันออกไว้งสิเมื่ออื่นเราซิตากได้เซียวเด้อขอบมกขอบใจหลายๆที่เอามกเพชรให้เฮาเฮากับบริื้ท เอากะสีได้กินมะเพียตู้เอาให้นี่แหละเซียวซ้ำซี่คนนี่กะขอให้อยู่ดีมีหฮงเดอ้อเงินไล่น้องทองไล่เขาเดอ้อเซียวเดอ้อให้ทึกเลขทึกเบอร์ทึกอันลอตเตอรี่ทึกอันเลขหกตู้เดอ้อได้เงินบอเซียว เฮีบอลน,นี่เขาไทยเอาลงเฟสให้เบื้งเบิ้งให้เฮ้าเด้อเซียวเด้เดเดบอบอลบอึดย้อนเซียวนี่แหละมอเพชเนนะ่บอลห้ซื้อไปเข้ากะให้โรดในเซียวนี่นะ่ะเซียวผู้ได้กะด,ดีดีดีมดัตสุกคนเซียวฮะน่นนะอยู่ดอนพุ่งกะดีอยู่บันผ้าลาดกะดีผู้ได้กนานเต่มเซียวนี่บอได้กิน ไปสิเขาก็เหอให้รถทึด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 รถแหละเขาบอกให้อึดให้ยกักไกลมันจับบ่ได้วเซียวแว่นนะ